สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะครับหลายๆท่านนะฮะก็ได้ตั๋วชมภาพยนตร์ไปชมกันอย่างจุใจแล้วนะครับแต่เรานะครับก็ยังคงจะแจกกันต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะของรางวัลจากเมเจอร์ซีนีเพล็กนะฮะและกิจกรรมแจกง่ายได้จริงนะฮะจากเจียนตึงเคเบิลทีวีนะฮะที่ทำให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะเพื่อคืนกำไรนะครับให้กับท่านผู้ชมนะฮะและหนังนะครับที่ผมจะนำมาแนะนำท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือหนังซึ่งเคยโด่งดังมากๆนะฮะในอดีตล่าสุดในปี สองพันสิบสอง นะครับตุลาการทมิฬเดรสนะฮะก็ถูกยกเครื่องใหม่ให้เป็นอภิมหาหนังแอคชั่นสามมิติโดยทีมงาน Visual Effect จาก Tron Legacy นะฮะ Resident Evil Afterlife นะฮะและทีมแอคชั่นจาก District ไนน์ นะฮะเดรสนะฮะตุลาการที่อันตรายที่สุดบนท้องถนนนะฮะเขาสามารถจัดการนะฮะกับอาชญากรได้ตามอำนาจที่ได้รับนะฮะโดยในครั้งนี้นะครับเดรสต้องร่วมมือนะฮะกับคาสซันดานะฮะซึ่งนำแสดงโดยนะฮะโอลิเวียเทอร์บี้ตุลาการสาวหน้าใหม่นะครับเพื่อจัดการกับหัวหน้าแก๊งค้ายาที่มีอำนาจที่สุดในโลกใต้ดินนะครับผมและเชื่อได้ว่าหลายๆท่านนะที่ได้ชม trailer ไปแล้วต้องอยากชมแน่นอนนะครับแต่จะให้อรรถรสครบถ้วนนั้นแอคชั่นมันทะลุจอก็ต้องเข้าไปชมกันนะฮะที่ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วนี่นะครับก็คือผู้โชคดีของเราในวันนี้นะฮะที่จะมาร่วมตอบคำถามแล้วก็รับตั๋วหนังฟรีนะครับจากเมเจอร์กับเราในวันนี้นะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อก้องเกียรติครับ
อ่าพี่ก้องเกียรตินะฮะ
ครับ
คำถามนะฮะมีอยู่ว่าเจี้ยนตึงเคเบิลทีวีนะครับมีค่าบริการนะฮะรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ครับ
เดือนละสามร้อยบาท
เท่าไหร่นะฮะ
สามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาทนะฮะสามร้อยบาทนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็กิจกรรมของเรานะฮะเล่นง่ายๆตอบง่ายๆนะครับแล้วก็รับไปฟรีๆเลยครับตั๋วชมภาพยนตร์นะฮะสองที่นั่งนะครับผมมอบให้ครับพี่
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วนี่นะครับก็คือผู้ที่ร่วมเล่นเกมกับเราอีกคนหนึ่งในวันนี้นะฮะพี่ชื่ออะไรครับ
อุ๊ค่ะ
อ่าคุณอุ๊นะครับเดี๋ยวผมจะมีหนึ่งคำถามนะครับถ้าคุณอุ๊เนี่ยตอบถูกก็คือรับตั๋วชมภาพยนตร์ไปเลยนะฮะสองที่นั่งนะครับ คำถามนะฮะมีอยู่ว่าค่าบริการนะฮะรายรายสามเดือนของหัวหินเคเบิลทีวีเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแสดงว่าที่บ้านติดใช่ไหมถึงได้รู้
ใช่ค่ะ
โอเคครับสมาชิกของเรานั่นเองนะฮะถ้าตอบถูกแบบนี้นะครับก็คือรับตั๋วชมภาพยนตร์เลยนะฮะสองที่นั่งครับผม ครับคุณผู้ชมครับและในตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งแล้วนะฮะเออพี่ชื่ออะไรครับ
ติ่งค่ะ
คุณติ่งนะฮะอ่าเดี๋ยววันนี้ตอบคำถามกันนะฮะแล้วก็รับตั๋วชมภาพยนตร์ไปเลยสองที่นั่งนะฮะถ้าตอบถูกจะถามคุณติ่งว่า อ่าหัวหินเคเบิลทีวีนะฮะมีช่องรายการหลักของหัวหินเคเบิลทีวีเนี่ยช่องอะไรครับ
ช่องสองค่ะ
ช่องสองนะฮะอันนี้เป็นสมาชิกด้วยหรือเปล่าฮะ
ค่ะเป็นสมาชิก
เป็นสมาชิกนะครับผมตอบถูกอย่างนี้นะฮะก็คือรับตั๋วชมภาพยนตร์นะฮะไปเลยนะครับสองที่นั่งนะครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วนี่นะครับก็มาถึงผู้โชคดีคนสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะฮะที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเรานะฮะอันนี้ชื่ออะไรครับ
Jyoti Jyoti.
คุณโยตี้นะฮะอ่าโอเคคุณโยตี้ครับเดี๋ยวผมจะถามหนึ่งคำถามนะฮะถ้าตอบถูกเนี่ยรับตั๋วชมภาพยนตร์ไปเลยสองที่นั่งนะฮะ จะถามว่าที่ตั้งของบริษัทหัวหินเคเบิลทีวีนะฮะอยู่ตรงไหน
ตัวแดงตรงข้าง ตัวดึงเพชร
คือคุณโยตี้นะฮะพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ารู้ว่าเป็นรั้วสีแดงนะฮะอยู่ตรงข้ามกับ Golden Page นะฮะโอเคครับถือว่าตอบถูกเหมือนกันนะฮะเราก็มอบตั๋วชมภาพยนตร์นะฮะสองที่นั่งให้เหมือนกันครับ อ่าถือก่อน ครับคุณผู้ชมครับแล้วกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะเคเบิลทีวีครับจัดให้ครับและในสัปดาห์หน้านะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะที่ได้รับตั๋วชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กฟรีนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับส่วนในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ